ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ส,ส,สุ่คนนี้ว่าใส่ิมาพามาสม้มบรรยากาศยำแรงพามาเบิ้ง้านขายเครื่องตามเข้มทางอยู่ในห้องงานโบกเกืยอบ้านตรงายเมืองตะแค่เป็นขมูลทุกคนทุกคนนี่พี่เป็น้านขายเครื่องไปเบิง้งกันเลย้านขายเครื่อง เครื่องนึ่งคงถือนาย,นย,นนยนนุ่งนักกินแะ้วคนน่งบรรยากาศยำแรงคนหลายๆเพราะว่ากับเจ้ามาซื้อเครื่องใช่ไหมมันเลายอะไรซื้อไปมันเอาไปมันเ<ย>มียพงอะ <c oughs> ไรฟงอะไรเนี่ยผลุนมะเป็ษมะเขือไม้มะตอมะกระทัน <c oughs> บ่องอะไรกว่าเช้าห้าป่ะ,น,ะน,น,น้าเนี่ยนี่อันตัวนี้มันยังงามเลยตัวมีหัวนี่มันจะคือเหี้ยนี่มันขึ้นเหนือแล้วสีมันจับดอกไม้ได้บอลบ่ะอาจจะดอกจากใดเป็นไดน้าะอาหัวนี่นะมันยังงามเลยบลุลมมือนี่นี่อะ่รสิอันนี้นี่ใช่ดอกชดเลยเนาะ ดอกขีดสดแล้วหัวเสือนดอก้สดอกหน่สานี่ดอกละสิบทาเอ้ให้ยอดหลังก็ได้แต่ว่าเนาะก็เอาไง่ชื้ออูนี่มิตอาคารขายเครื่องนคนสิมีเ้อค่อยแต่ว่าเพิ่มใยขึ้นชอยังบ่บ่าวชีชมบ่ ตอกลายนะทุกคนได้ปนกันเลยไม่เป็นฮันรักของกินเลยนี่ทุกคนเป็นระเบียบคักขนาดของกินวายใครหมดได้จ้ะ แ่บลข้างในก็มีเปล่าๆในตัวเขาได้งฮะเเป็นชุดเป็ดชุดชุด่าไรเฮ้ชปเป็ชิปคาามนชิปคาร์ไาเป็นตัวในถ่ยชิปมัมบอน เราจะมาซื้อช่วยรอมาก่อแล้วมาซื้อเครื่องทุกคนเลยผู้บ่าวผู้สาวเต็มมีพวกงามเรารอราคาใจดีดีเป็นออค่อยแต่ว่าตอนนั้นพุ่นได้ขึ้นเลยมีพ่นห้อยขึ้นทุกคนเป็นไว้ละ ค้าก็ไม่ดูงงามจ่ามีคนองงามบาอคนจาซื้อของกิดผู้ชาวไปซ้ข้าวเดี๋ยวกสร้างว้าวรก้าามนังคือคืนทุกคนเลยซ้ำบุญน้อยคนแรกทุกคน Thank <laughs> you. ้างมีเดี๋ยวนมังม้ายก็มีราคาเป็นชุดเ่าชุดเท่าไหร่นะชาวบ้านหรือชาวบ้านบ้าน้าจะดีสวยงามยิ้น่แเลยชาวบ้า พอดีพอดีเห็นต้นหญ้าเนี่ยนะเนาะใครดีกันทุกคนคันเดีดนะเราเพิ่งก็รอดเด็กไปซื้อตัวปร้มาณสิบไมลกันเนาะ เข้ามาซื้อเครื่องทุกคนไทรคิปสองงามทุกคนยังจะข้ามไปฟาคุณทุกคน้องได้ที่เป็นมากมหยทุกคนนี่จะก็้าย่างาสุ รายการเมนู er คนทุกคนกระจัยมองม้ายเป็ดเบียบข้าวทุกคนเลยอันนี้ถุงอะไรอันนี้ถุงอะไรเนี่ย มั่งนัดบอนี่ไม่ยังนะหาโดังเนีนี่มีาคนะคนางามาแล้วม่ค้ากันยิ่ดีเนาะนี่้าใจดีขายไ้หาโล่ากเามจิ้มสามจิ้มห้ามับอนี่เ่ยมจามันอลเอพลนคืนะกนวมักปางบ่นี่ คายแน่เลยหลักผู้หวานผูหวานนี่เราปางง่ายโ้าหคาันขนมม่ของเจ้าบอืมอยู่แต่ว่า้มยู่ยบอ้มประสมปรชมคืน ดิซมอะไกินกัอยากมบปใจเด้ดูอ้ะวัีสใจตึกอาคารแล้วกันเครื่องสนใจรถซิวบางรถเครื่องรถไทยรถปิดโซน าสยเครื่องคนวานเลายนะทุกคนอยางสิบพัมันอจะหนีสาวบ้านไหนสาวเพื่อนสาวสาวงามเนาะดักแดงนี่เดียสหักแดงสิบเจ็ดตัวหงอยด้ย

โค่นาวข้าวด่นงายเลยเป็นข้าวผัดนผิดข้าวผัดข้าวเหนียวข้าวเหนีว